ชวนกันไปเที่ยวเล่นงานไหลเรือไฟเบิ่งจากน้อยเต่างอยพี่น้องสายน้ำพุงจะเหลืองเด่นดังทองขอเชิญญาติพี่น้องมาเที่ยวงานไหลเรือไฟ เต่างอยนี่นาสิบ่ให้ เสื่อมสูญ อุดมสมบูรณ์ทั้งกุ้งหอยปู ปลา วัฒนธรรมของเต่างอยลำค่าดูเต่าใหญ่นี่นาสวยงามบาดใจดูเต่าใหญ่นี่นา สวยงามบาดใจ น้ำพุงเอ่ยไหลหลั่งดังน้ำใจชาวเต่างอยคงมัน เลิศล้ำหากแม้นใครมาพบเจ้างามคำบึงทวายก็งามเต่างอยน้องยอดพระทู สาวจันเพ็ญก็สวยเด่นหน้าแล สวยจริงแท้คำว่า เข้าหู หน้าหวานสาวหน้าตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้สาวอำเภอเต่างอยสวยเด่นงามรู้สาวอำเภอ เต่างอย มาเที่ยวงานไหลเรือไฟกับอายบ่อยากให้น้องไปพอผู้งามล้นลืมผู้ใดน้ำพุ่งไหลเป็นช่วงเบิ่งปลายหลวงกะงามเด่นดอกเดอีนางเอ๋ยเห็นผู้พานอยู่ไกลเดียวเป็น ศึกษาเบิ่งวัดว่ากะงามลำวัฒนธรรมกะงามบ่ถอยสาวเต่างอยผู้งาม เออ
ครับครับ
ดินแดนแห่งดินแดนสามคำ ภาพที่สวยงามมากนะครับท่าน พี่น้องได้มาร่วมกันนะครับร่วมกัน ใส่บาตรล้อมรอบองค์พญาเต่างอยก็ขอน้อมจิตน้อมใจของเรานะครับ
ยมันบ่ไปอิ่มท้องไปนานบนบุไปกินนะคะหลายท่านอาจจะเดินทางไกลมากสำหรับเมื่อคืนหลายท่านอาจจะเดินทางพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยกรุงเทพมหานครและจากทั่วทุกสารทิศที่ได้เดินทาง
แก้วและจะมี
มาจับน้ำกันมาจับน้ำกันครับนี่แหละเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน
จะมีสัญลักษณ์ของพญาเต่างอย เสร็จแล้ว จนถึงวันนี้ ยอดที่ผมจะประกาศ
เดี๋ยวนะ
เป็นยอดที่ได้มา
โต แพรแพรไปให้น้องชมพู่ได้
สี่ล้าน
มองกล้องจ้าโต ค่ะ ดีดีดี
ท่านใดจะต่อยอด วันนี้จะถวายแล้วครับจะถวายแล้วและ
ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรองค์พระองค์แรกครับ องค์ที่สอง
ยังเหลืออีกหนึ่งงวด สองล้านเจ็ดแสนบาทอันนี้งวดที่สี่งวดสุดท้าย สามงวดพอแล้ว ยังเหลืองวดสุดท้าย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคานีเกหวัตุมิเกนเต ภุมมาจยันตุเทวาชรัตถรวิสเมยัคคันธพนา คา
มาให้เกียรติ
สาธุเด้อดอกไม้แก้วดอกไม้ทิพย์ดอกไม้คำ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการเชิญนะครับเชิญนะครับมามามาเชิญนะครับ
ขออย่าสู่เห็นเห็นอย่าสู่ได้ต่อตอนนี้มาหน้าแจ้งคือดาวข่าวคือผ่านให้มันเลื่อนกว้างขวาง
โอ้ยเก่งเนาะบ่ได้ซ้อมกันได้เนาะเป็นเอาแต่แท้ คนละเป็นเอาเป็นเอา จริงเพลงนี้ฮอดลุงพลก็ได้ดอกลุงเก่งร้องก็ได้
ไปสิเหลือแต่ใดเราเออ อำเภอเดียวกันนั้นแต่น้องคง มันต้องหาเคียงคู่พี่รม มันต้องหาเคียงคู่พี่รมมันนมมือกราบกอง ขอพร้อมที่เต่างอย ตามใจไปอายไปตายไปพันปีให้ เอฟ ซี พี่น้องหลายก็ได้แบ่งปันผ่อนคลายระบายความเหงาเศร้า คิดฮอดแต่กี้คิดฮอดแต่สีเป็นบ้านคิดฮอดแต่แฟนทหารเป็นส่วนต่างงานบุญประเพณี ห่างไม่บ่ได้คิดฮอดเด้อเจ้าภาพใจดีอย่าลืมกันเด้อที่นี่คิดอย่างนี้หมอลำ
และท่านลำดวนงอยผาลายค่ะกำนันกำนันตำบลจันเพญค่ะ
คงจะอยู่เบื้องหลังนะครับ ครับโอเคมาแล้วนะครับมาแล้ว
โอเคค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นมัสการพระธาตุกัสสปะชยมงคลโปรดช่วยดานดลพี่น้องบ้านนา ที่พึ่งทางใจเคยกราบไหว้สักการะบูชา ผู้เมืองเต่างอยนานมาน้อมใจศรัทธาต้องเมืองกรุงไทย
งานไหลเรือไฟที่ลำน้ำพุง มวลลายเอาอาปา ที่ราบสูงแห่งแดนอีสาน งานบุญบ้านเฮาพญาเต่างอยเคยไหว้กราบลานคิดทอดสาวเต่างอยตาหวานคิดทอดบ้านแต่จำต้องลา
วัดสิริมังคลา บ้านเฮาอำเภอเต่างอยฝ่ายหลวงยังคอยคนบ้านเฮาผู้อยู่แดนไกล
ในนามส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนอำเภอเต่างอยขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านมนตรีไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้กรุณากล่าว เปิดงานและพบปะผู้มาร่วมกิจกรรมงานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านในอำเภอเต่างอยนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนชาวอำเภอต่อยงอเต่างอยและแขกผู้ ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยผิดเลย ตื่นเต้นว่าคนเยอะบอกรู้เนี่ย นะผมมีความรู้สึกยินดีเป็นและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นณอำเภอเต่างอยในวันนี้นะครับก็ก่อนที่จะเปิดก็กราบเรียนนะก็ท่านประธานสภาวัฒนธรรมท่านบอกแล้วนะขอกรุณาผมก็เห็นใจไหนๆมากันแล้วเนี่ยปัจจุบันเรามีสถานการณ์อะไรอยู่ครับ กลัวไหม ถ้ากลัวคงไม่เป็นอย่างนี้นะ แต่การจะตกได้นิดเดียวใครมีแมสช่วยกันใส่หน่อยนะครับแล้วขอความนาที่ท่านประธานว่าทำเนี่ยไหนๆมัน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 ทำขนาดนี้แล้วเนี่ยประเด็นระยะห่างมันคงยากแต่ประเด็นคือถ้าจินตลามาขอกรุณาอยู่กับที่ทุกคนนะครับอย่าเข้ามามุงเด็ดขาดบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะผมขอเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นอย่างสูงนะคะปรบมือเป็นกำลังใจท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในงานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยครั้งที่ ยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเต่างอยสกลนครพี่น้องทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมใส่แมสเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใส่ทุกคนละเนาะโอเคเนาะค่ะ เอาจังได้น้อย มือนี้คืนนี้มาพอผ้าบาตา ที่เริ่มต้นด้วยการเตยตาก็ยันหัวหน้าไล่ออกจากวง ที่เตยโศกกับบ่เป็นขาโศก ที่บ่ตกขาถือไปถือโก อยู่หลังหาก็เริ่มตัวโก ก็คือวงบ้าน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจ
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มี
ฟ้าแดนเซอร์เนี่ย
ครับขอบคุณครับ ขอให้มีความ ทุกคนนะครับ สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอย
หายไปใส่พี่ที่ลีลาเด้อ ไปสิเลอจะได้เล่าเธอมาบอกเธอเดียวกันนั้นกับใจน้องคง
ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่โร ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่โรพนมมือกราบลูก ขอโชคที่เต่างอย
รวมทั้งเรื่องของการทอดผ้าป่านะครับทอดผ้าป่าและกิจกรรมหลายอย่างก่อนที่จะ ถือเป็นประวัติการณ์นะครับที่พี่น้องจากทั่วสารทิศนะครับมาร่วมนะครับในพิธีบวงสรวงนะครับร่วมกับพี่น้องทางเต่างอยนะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลเมื่อวานนี้นะครับก็ ถือเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
มาเที่ยวงานไหลเรือไฟกับอายบ่อยากให้น้อง ไปพ่อผู้งามหล่นลื่นผู้ใดน้ำพุ่งไหล เป็นช่วงเบิ่งไฟหลวงกะงามเด่น ดอกเดอีนางเอ่ยเห็นผู้พาน อยู่ไกลเขียวกลุ่มหมู่พฤกษาเบิ่งวัดว่ากะงามลำวัฒนธรรมงามบ่คอยสาวเต่างอยผู้งามเอ่ย งามเอ่ยสาว